วันนี้มาอยู่กับคันนี้อีกเหมือนเดิมพี่ แต่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะ เป็น Xpander นะพี่นานๆทีจะเข้ามาจอดนะพี่ตัวนี้ไปออกใหม่นะ เกือบ เก้าแสน พี่วันนี้เหลือเพียง หกแสน กว่าบาทครับ และนำแบงค์สิบมาเป็นส่วนลดอีก หนึ่งแสน พี่คันนี้เหลือเพียง ห้าแสน กว่าบาทผ่อนงวดเริ่มต้น เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะพี่เป็นรถปียี่สิบเอ็ดนะ จดปี ยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่าเท่านั้นคันนี้ให้อะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวผมมามาดูพี่ อ่ะกระจังหน้านะครับ สีดำสวยๆแบบนี้นะ แล้วก็พร้อมโลโก้มิตซูพี่ คันนี้เป็นสีแดงแบบแดงออกเลือดหมูนะ เออ แล้วตัวนี้เป็นตัวแบบ หนึ่งจุดห้า จี ที Special Edition ด้วยนะพี่ ตัวนี้แบบรุ่นพิเศษเลยสวยๆแบบนี้เลย ได้ไฟ Daytime Running Light แล้วก็มีไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนนะ ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้มีมาให้เรียบร้อย ตัวล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบหก เดิมจากโรงงานพี่เป็นสีดำล้วนแบบนี้นะ แล้วก็ยาง Bridgestone สวยๆแบบนี้พี่สภาพดอกเหลือๆล้นๆ แต่ถ้าพี่อยากได้ยางแบรนด์อื่นนะ พี่สามารถกดใจเคาะจอมาได้และบอกเราได้ครับ เรามียางให้อ่า ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะพี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนวันนี้นะ เดี๋ยวขอดูเป็นคันนี้ก่อน ตรงกระจกนะพี่ก็เป็นสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบนี้นะ สวยๆเลยตัดกับตัวรถสีแดงครับ ทำให้กระจกดูมีความโดดเด่นขึ้นมา ส่วนตรงมือเปิดประตูครับ มีกันรอยเป็นแบบ ลาย Kevlar ให้นะพี่กันรอยมือเปิดประตูพร้อม กุญแจ smart keyless พี่แบบปุ่มกดนะ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกได้ไม่ต้องจับกุญแจขึ้นมาขอแค่กุญแจอยู่รัศมี มีคิ้วกันสาดให้เปิดเข้าไปครับ มาดูตรงนี้ตกแต่งด้วยพลาสติกนะพี่ ไม่ใช่หนังไม่ใช่ผ้าครับเป็นพลาสติกล้วนๆ แล้วก็ตรงนี้พี่ปรับกระจกออโต้ฝั่งคนขับ ส่วนตัวนี้ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ปรับกระจกกดปุ่มซ้ายขวาแล้วก็กดปรับระดับได้เลยพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสาย แล้วก็วางสายคุยสายในโทรศัพท์ได้เสียงดีปกติพี่ไม่ต้องห่วงอ่ะ แล้วก็ cruise control มีมาให้เรียบร้อย ส่วนตัวนี้นะพวงมาลัยก็ พวงมาลัยยังไม่ใช่หนัง นี่ หน้าจอก็เป็นแบบเข็มไมล์อย่างนี้นะพี่ สวยๆเลย ตรงกลางได้เป็นแบบดิจิตอลแล้ว ส่วนหน้าจอ touch screen มีมาให้เรียบร้อยครับ ส่วนไฟก็มีเป็นสีเหลืองอำพันแบบนี้นะ มีกล้องติดหน้ารถมาให้เรียบร้อยพี่ แถมไปเลยไม่มีคิดเพิ่มนะคันนี้ ส่วนแอร์ยังไม่ใช่ปรับออโต้นะพี่ยังแบบมือหมุนอยู่ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้ให้ดูตรงนี้บ้าง นี่ตรงกระจก ตรงบังแดดมีกระจกนะพี่แต่ไม่มีไฟให้นะ เบรกมือแบบ manual ครับ พร้อมที่วางแก้วน้ำอีกสองจุดตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บของแบบเลื่อนสไลด์พี่ อ้าว ตก จึ๊บใส่คืน โอเค แล้วตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำทั้งคันเลย ส่วนปรับเบาะยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะพี่ ได้มาดูตรง ฝั่งคนนั่งด้านหลังบ้างดีกว่า อ่ะก็ประมาณนี้นะตกแต่งพี่พลาสติก ล้วนๆ แอร์หลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับปรับระดับได้ แอร์เย็นจอๆเลยพี่ ส่วนตรงนี้ก็เฮ้ยล้นๆตรงนี้ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้เลยนะด้านหลัง ไม่มีอะไรเลยล้นๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เบาะหนังสีดำ เหมือนกันพี่ ดำทั้งคันไม่มีสีอื่นตัด อืม ประมาณนี้นะ ยิบ ตัวนี้เนี่ยสภาพสามารถพับเบาะได้ด้วยนะพี่เฮ้ยเดี๋ยวนั่งให้ดูก่อนลืมนั่งให้ดูตัวนี้นั่ง ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่กว่า กว่าคลิปล่าสุดเมื่อกี้เพิ่งรีวิวเซียนต้าไปเนาะพี่คันนี้ค่อนข้างใหญ่กว่าเซียนต้านะ ยืดขาได้เยอะกว่าเซียนต้าจะแคบกว่านะพี่คันนี้ใหญ่กว่าชัดเจน แล้วก็ตรงด้านหลัง นี่ เดี๋ยว พับออกให้ดูจะได้ดูง่ายๆพี่พับเบาะลงตรงด้านหลังก็ ช่องว่างระหว่างขาก็ค่อนข้างน้อยอยู่นะพี่ ค่อนข้างน้อยอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอาไว้สำหรับเด็กเล็กนั่งได้อยู่พี่นั่งสบายอยู่แต่ถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่นั่งไม่ค่อย work นะ ส่วนถ้าพับเบาะก็จะเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย อืม ก็จะเปิดด้านหลังให้ดู ว่าแต่น่าจะไม่ work พี่ ไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวพาไปส่องจากด้านหลังเอาแล้วกันพี่ชิดกันเกินไปแล้วก็ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะสวยๆเลย คันนี้พี่ นี่ มีกล้องมองหลังให้นะกล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผมกรอบป้ายไทเทเนียมนะ นี่นี่ ก็มาดูจากฝั่งนี้บ้างดิ นี่พับลงไปพี่ อ่ะดูจากฝั่งนี้แบบนี้แล้วกันนะ เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าพับลงไปปึ๊บปึ๊บ แต่ จอดชิดกันไปหน่อย อย่างที่บอกพี่ตอนนี้นะรถเราเยอะมากครับผมใครกำลังจะออกรถนะช่วงนี้แนะนำเลยรีบมาครับรถมีให้เลือกโคตรเยอะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งนี่จอดเรียงกันเต็มไปหมดเลยนะนี่ Xpander อีกตัวที่เพิ่งรีวิวไปสีขาวก็มีพี่ และตัวนี้เป็นสีแดงเพิ่งมารีวิว เพิ่งเข้ามาจอดใหม่ๆครับผมเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องบ้างเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ห้องเครื่องเป็นยังไงกัน ตัวนี้ที่เปิดฝากระโปรงเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ งัดปุ๊บ แล้วก็เปิดได้เลย ก็เดี๋ยวใช้สองมือด้วยกันเพื่อความปลอดภัย สภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับรับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนพี่ใครกำลังจะซื้อรถมือสองนะจะดูรถไม่เป็นพี่มาที่นี่พี่ไม่ต้องเสียค่าจ้างช่างเป็นพันเป็นหมื่นนะไม่รู้เท่าไหร่พี่แต่มาที่นี่พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะเพราะเรามีรับประกันโครงสร้างเดิมไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกอใหม่มาแน่นอนนะถ้าพี่ซื้อไปแล้วพี่ตรวจ ไปตรวจพบเจอภายหลังนะพี่นำรถกลับมาเลยพร้อมหลักฐานเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ และคันนี้พี่รับประกันศูนย์ให้สูงสุดอีกสามปีนะให้ดูภายในกันบ้างไหม อ่าแบตเตอรี่นะก็มีรับประกันให้ผม และพวกแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะพี่ก่อนซื้อไปพี่ไม่ต้องห่วงเรามีเช็คให้ใหม่อีกรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เช็คแบตเตอรี่ใหม่ให้ประจุไฟเต็มที่ ถ้ามันไม่ผ่านพี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เลย ถ้าประจุไฟมันต่ำนะ แล้วก็มาดูที่แผงกันความร้อนครับผม สภาพก็ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ นี่คลิปคลิปพี่ แต่อาจจะแบบเดี๋ยวหนีบให้เดี๋ยวหนีบให้ อันนี้พองออกมานิดนึง อันนี้พี่สวยๆเลยไม่มีรอยฉีกขาดนะ เดิมๆครับผมอาจจะมีรอยซีดตามการใช้งานบ้างนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ อันนี้ก็รอยตามการใช้งานอยู่แล้วพี่เป็นเรื่องธรรมดาของการเปิดปิดฝากระโปรงบ่อยๆนะ และก็ประมาณนี้นะพี่สำหรับคันนี้ ราคาเพียง ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นใครชอบนะ สามารถแคปหน้าจอส่งมาได้เลยบ้านเขียวรหัสหนึ่งสองสาม บี นะ หรือถ้าดูแล้วมันยังไม่จุใจพอพี่สามารถเข้ามาลองขับได้เลย ที่ร้านนะร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นมาไม่ถูกทักเข้ามาได้เหมือนกันเดี๋ยวผมส่ง location ให้ และคันนี้พี่ย้ำอีกรอบตัวนี้เป็นตัว Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที Space Edition พี่คันนี้ Special Edition พี่ตัวนี้ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ห้าแสนกว่าบาทผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะ สำหรับใครนะพี่ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย ใครอยากดูคลิปคันไหนเพิ่มเติมนะ ตอนนี้เจ็ดที่นั่งเราค่อนข้างแน่นเลยนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยที่ใต้โพสต์นี้แล้วเดี๋ยวไปรีวิวให้ดู หรือจะเป็นคันด้านข้างที่จอดอยู่นี่ก็เป็น บี อาร์ วี ของ Honda นะ หรือตัวนั้นก็รีวิวไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูนะ สามารถกลับไปดูได้เป็นตัว Honda ซี อาร์ วี ตัวนี้ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้ว คันนี้ลดกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ เหลือ แปดแสนกว่าบาทเท่านั้น อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมรถใหม่ๆพี่ สามเหลี่ยมออโต้รถมือสองสภาพป้ายแดง รับประกันศูนย์สูงสุด สาม ปีนะ สวัสดีครับ